ก็ตามใจไม่ใช่ไก่
ก็ตามใจฉัน
ตามใจแกไม่ได้ตามใจไก่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้
ถ้าพี่กล้วยไม่ตามใจฉันนะฉันจะจุดธูปบอกผีพ่อผีแม่เลย
อุ้ย
ระวังนะพี่กล้วย
เอ อ
โดนแน่เลยพี่กล้วยแก
ไม่ต้อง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 ถ้าอย่างนั้นแล้ว เก็บแกบแล้วทำไงล่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็ให้ไปนอนกับพี่กล้วยไง
ให้มันนอนกับพี่
จ้ะ
โอ้โห
อ้าว พี่น้องกันนะอ้าวงั้นมึง
ไม่เป็นไรพี่น้องกัน
อ่ะ สองคนไปไปนอนกับพี่
ไป อ้าว
ไป
ทำไม
พี่ออกไปนอนข้างนอกฉันนอนในห้อง
อ่ะวันเนี้ยกูว่าจะเป็น หมา
ไป
จะบ้าหรือไง
ไป
เอ้ย
ไป
เออ
โอ้ย
มาพวกเรา ตามหาไก่ อยากจะรู้เห็นกันบ้างไหมคุณหัน
นั่นสิลูกพี่
คุณเยี่ยม
ไม่เห็นเลยเดินทางมาไกลสักตัวไม่เห็นถ้าเจอนะจะจับมาถกขนซะหน่อย
อะไรก็แล้วแต่
เห็นไหม
ถ้าเราฆ่าไก่ได้แต่ก็มันหมดเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเดินเหนื่อยเหลือเกินหิวน้ำนี่ก็ท่อมของใครก็ไม่รู้ลองขอน้ำกินสักหน่อยสิ
เราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นพระยายืนรอ เดี๋ยวข้าพเจ้าคุณเฮี่ยม จะเรียกขอน้ำมาดื่มสักหน่อย
เอาเลย
เออเออยายจ๋ายายจ๋า ขอน้ำให้หลานชายกินสักขันสิจ๊ะ
เรียกซะยายเลยโอ้ยไม่มีคนอยู่หรอกเว้ย
โอ้โห
เอ๊ะมันยังไงกัน
เขาบอกว่าไม่มีคน
เอ๊ะ
เรา
อยู่
ลมเสียจริงๆเลย
จะเรียกพ่อไปหรือเปล่า
สงสัยจะเรียกพ่อไป
ลองใหม่สิ
คุณหาลองเรียกดูบ้างสิ
เดี๋ยวคุณหารลองเรียกดูก็แล้วกัน
เออ
ข้างใน ขอน้ำกินขันหนึ่งสิ
แม่
ไม่มีเว้ยไม่มีคนอยู่
คนหลงทางมา
โอ้โหไม่ได้เรื่องทั้งคู่เลย
โอ้โห
ข้างในมีใครอยู่ฉันข้าราชการในวังขอน้ำกินสักแก้วสิ เร็วด้วยร้อน
ไม่มี
พี่แกบ
อะไร
เรียกจังเลยเนี่ยรำคาญนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทั้งๆ
นี่
เอาเอาให้กินไปเถอะ
ที่มีคนอยู่แต่ทำไมไม่
จะได้ไป
เกียบ
เอาออกมาให้เราเนาะแค่
ไปกัน
พี่
น้ำแก้
ก็นั่น
ว่านะ
แก้วเดียว
ใช้กอยดีฝ่า
นั่นนะสิ
กอยวันๆไม่ทำอะไรเลย
อยู่แต่ในกระท่อมมาแหละ
เดี๋ยวพี่เรียกให้
เรียกเลย
กอย กอยเว้ยกอย
จ้าพี่
ออกลงมาหาพี่หน่อยสิ
ทำอะไรอยู่แต่ในห้องเนี่ย
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่
ทำอะไรอยู่ล่ะกอย
กอยก็นั่งเล่นอยู่กับไก่ไงจ๊ะ
ฮะ
นี่ กอยมีคนหลงทางมาเอาน้ำออกไปให้เขาทีนะพี่ปวดขา
พี่ก็ไปเอาพี่ก็ไปตักน้ำเดี๋ยวกอยเอาน้ำไปให้เขาเอง
ไปเก็บ
สงสัยจะไม่ได้กินพวกเรา
อะไรเหรอพี่
ไปตักน้ำให้กอยสิ
คอแห้งแล้วเนี่ยพญา
เหยียบแยะ
รู้
ใช่
อ่า
ไปก็ได้
รู้อย่างนี้พกกระติกมาด้วยก็ดีแม่ บอกแล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คงได้กินน่ะลูกพี่
เป็นเพราะไอ้ขุนวังจงรักคนเดียว
พี่แกบ
อะไร
น้ำมันเหลือนิดเดียวเองเหรอพี่ทำไงอะ
ตักตักไปเถอะตะแคงโอ่งนะ
เอาจะได้กินไหมวันเนี้ย
เอาตะแคงออกเหรอ เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
แป๊บนึง
ใจร้อนด้วยจะรีบไปที่อื่นอีก
โอ้ยน้ำก็ไม่ค่อยจะมีเว้ย อ่ะได้แล้วเอ๊ะ
ไปกอย
จ้าพี่ พี่นี่จ้ะน้ำ
ฮะ
กอย
ป๊ะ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 สวยจริงจับใจ
ระวังนะกอย
อะไรขนาดนี้แม่คุณ ลูกเต้าเหล่า
นี่
เราคนหนึ่ง
ใคร สวยถูกใจ ว่าเจ๊กหนอซาส
ดักไว้ดักีไว้
แม่วันทูทีโฟไฟ ภายในหัวใจ พี่แจ้งประจักษ์สู่สาแบกรักเข้ามาโปะ มาโปะ พี่รักเนื้อนิ่ม เหมือนอย่างขี้กู้
ออกไป
พี่อยากจะอยู่เคียงไกล
ดักไว้ดักไว้ จะไปไหนจ้า
อยากได้เนชนกสามวัย ตั้งแต่น้องไว้แล้วผมก็ผมก็
คุณหารดักไว้
ฟังฉลามดำสาทก
ว้ายทำไมจ้าน้อง
ดักไปเพื่อน
เคยชัดชนก
กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัว
จริงอะ
อย่าหนีนะ
จะเล่เนื้อตัดหั
แล้ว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 
ว ฟันกลางตัว ดังโช
จะกินหมดเหรอ จะปั๊มขยุก จะบุก ให้แหลก
ตีหัวให้แตกดังเพาะ
โอ้ย
ดีเลยลูกพี่ปั้มเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ระวัง
เฮ้ยนี่จะรอดก็หมดพวกเราคุณฮันคุณเยี่ยม
โอ๊ย
อย่าให้รอดเนื้อมึง
ปั้มเลย
เฮ้ยจะหนีไปไหน อย่าหนีไปไหน
ใครก็ได้ช่วยที
ปั๊มปั๊มไม่ปั๊ม
พี่กล้วยอยู่ไหนวะเนี่ย
ไล่ลงมาได้ ไล่ลงมา เออ
ลอยระวัง
เป็นการที่
เฮ้ยลูกลูกลูก ลูกลูก ไอ้ไก่เก้า กูตกตามหามึง ไม่นึกว่ามึงจะมาหลบอยู่ที่นี่
ไอ้ขวางโลกกูจำมึงได
เตรียมตัวพวกเราอาวุธให้พร้อม
้ เฮ้ยจำมึงได
จัดการมาเลยลูกพี่
เรื่องน้ำปล่อย้ไว้ก่อน
เลวสิ้นดี
ทำไม
จะขอฆ่าให้เป็นผี
เดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้ขวางโลก
ว่าใครจะตายกันแน่ไก่
อย่าออมมือให้มัน
เตรียมตัว
จัดการมาเลยลูกพี่
ลูกพี่
ขันไปเถอะ
อะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ย
มาเป็นเมียพี่ซะ
มึงตายแล้วเถอะ ตายแล้วเถอะ เอ้า เฮ้ยมาไงวะเนี่ย
จัดการมาเลย
จะเก่งให้รู้ไปเนี่ย ตายซะเถอะ ตายซะเถอะเฮ้ยไอ้ไก่แล้วอะไรกันเนี่ย
ไอ้ไก่แล้วพี่ อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้จัดการมาเลย
เฮ้ย ไอ้
พี่
โอ้ย
ไปดูเพื่อนแล้วสิ
พี่กล้วยพี่กล้วย
โอ้ ย
พญา
ไก่มาหน้าช่วยกูด้วย
พญาเป็นไงบ้าง โอ้เพื่อนพญา
พี่กล้วยมีคนไล่ปั้ม
โอ้ยมันฟันพญาไม่ยั้งเลย
โอ้ยอะไรกูเนี่ย
เอา
พี่กล้วย
เอายา
พี่กล้วยอยู่ไหนวะนะ
กูสาหลบไปนอนหลังบ้านแล้วยังเรียกอีกเนี่ย
พญา เลือด พญาเลือดไหล
กูอยู่หลังบ้านแล้วยังกวนกูอีกแล้ว
พี่เราแย่แล้ว
มียาไหมมียาติดมาบ้างไหมประคบแผลก่อนประคบแผล
มึงเนี่ย ใครใครใคร
โอ้
เพื่อนแกดิ
มาเถอะนะก็ไล่แม่มาโอ้มาเถอะนะ
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงจะมาบวชหน้าใครเนี่ย
มึงอะไรใคร
มึงใคร
นี่บ้านของกู
อะไร
เนี่ย มึงเป็นใคร
มึงอะเป็นใคร
กูเจ้าของบ้าน
ถ้ามึงรู้จักกูแล้วมึงจะหนาว
เจ้าของโรงน้ำแข็ง
เออว้าย มึงจะบ้าเหรอ
ถ้างั้นบ้านป้ามึงก็ทำโรงเย็น
เออดิเฮ้ย
อ่ะแล้วจะหนาวได้ยังไงเรา
กูขอแนะนำให้มึงรู้จัก กูไม่ใช่คนธรรมดาสามัญชนอย่างพวกมึง
มึงเป็นใคร
กูคนหลวงให้นามว่าพญาฟางโลก
กลัวไหม
แม่นแล้ว
ไอตัวอมโลก
เฮ้ยไม่ใช่พญาขวางโลก
มึงตั้งใจฟังมึงตั้งใจฟังชื่ออะไรมึงอะ
กล้วย
เอาอย่างนี้ไอ้ถ้วยมึงตั้งใจฟังกูพญา
ถ้วยถ้วยบ้านป้ากันดิ
ถ้วยบ้านแม่กูมั้ง
เอ้ยกล้วย
รู้แล้วว่ามึงเออโธ่มึงตั้งใจฟังดี
อ่า
คืออย่างนี้ไอ้มวยว้ายฮะ
เออ โอ้ยต่อยหน้าแกเลย
มึงชื่ออะไร
ลูกพี่ มันชื่อไอ้กล้วย
กล้วยเออใช่ใช่ใช่
เขียนไงว่ากล้วยอะ
คอสระกอสระอวย
มีแล้วว่า
กอสระ
เขามีแต่ตลาดตะละอี มึงตะละอวยมาจากไหนไม่มี
ทำไมไม่มี
มึงเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยมึงคนไทยเปล่า
คนไทย
คนไทยร้องเพลงชาติไทยจบไหม
จบ
ไหนร้องให้ฟัง
วังเพ่ง
เดือ
เดืองทิพย์ทองน้ามาลอง
มึงคนที่ไหนเนี่ย
กูคนไทยไง
มันไม่ใช่คนไทยแล้วลูกพี่
คนไทยทำไมมึงร้องเพลงชาติไม่ได้
เพลงชาติ
เออ
โน โอกิโต ใช่ที่ไหนแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้วกูไม่อยากคุยกับมึงมากไป
บ้านกูมึงมาได้ไงกันเนี่ย
นี่บ้านมึงใช่ไหม
เออ
มึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำไม
มึงเห็นไหมหน้ากูแตกเนี่ย
อ่ะ
มึงรู้ไหมใครทำ
ชนกระถางล้างตีนดิ
ว้าย กูไม่กินเหล้า ยาเสพติดไม่มี
อ่ะแล้วมายังไง
คนอย่างพวกกูเนี่ยทหารทหาร
ใช่
ยาเสพติดไม่มียุ่ง
ไม่มียุ่ง
ไม่ยุ่ง
การไม่มีเกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
ทางอะไร
กูคนทหารในเมือง
อ่า
นามว่าพญาฝางโลก
อ่า
ขุนหารขุนเยี่ยม
กูขุนหาร
แล้วมาใหม่บ้านกู
บ้านมึงรู้ไหนกูขอแจ้งจับมึง
จับกูเลยทำผิดอะไร
แจ้งเลยลูกพี่
ในฐานะบ้านมึงมีไก่อันธพาล
ใช่
มีมือถือมีดฟันหน้ากู
ใช่
ใช่ใช่จัดการมาเลย
ถามเนี่ยจริงไหมจริงไหม
ไก่มึงมันอันธพาล
จริง
กูมีพยานนี่นี่ถาม
เห็นเห็น
มึงมึงตอบสัมภาษณ์
กูเห็นก็ตา
อะไร เออโหไอ้กล้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
สกปรกมึงอะ
สกปรกอะไรกูขำพวกมึงอะ
ไอ้กล้วย
ไก่บ้านอะไรของมึงเนี่ย
มึงฟังกูให้ดี
อ่ะอ่า
ไอ้กล้ว ย
ลูกพี่
เป็นไร
พาลูกพี่พวกมึงอะไปไปไปล้างคอคอคอพอกซะบ้างนะ
หอมใช่ไหม
เหม็นดิ
เฮ้ย พูดยังตรงไปตรงมา ไก่บ้านมึงมีมือถือมีดฟันหน้าคน
ไก่ที่ไหนมีมือถือมีด
ก็กูมีพยานสองคนนี่นี่นี่
ไอ้กล้วยมึงยอมรับซะมึงไปเอาไก่ตัวนั้นออกมา
ใช่ใช่
เออ
ไก่บ้านเอง
ไม่เชื่อมึงถาม
ไปออกมา
ก็ฟ้องที่
น้องสาวมึงกลอยและแกลบ
เออ
ว่ามีไหม
กู กูเถียงตายเลยเถียงใจขาด
กล้วยอย่าไปเชื่อนะ
บ้านกูเนี่ย ไม่มีไก่บ้านป้าไงจะมีมือถือมีดได้
ลูกพี่เราเข้าไปค้นเลยดีฝ่า
ไอ้กล้วย
มีสิ
มึงไม่มั่นใจมึงหาว่ากูคนหลวงทั้งสามคนโกหกพวกมึง
ใช่
ก็มึงพวกเดียวกันอ่ะ
เฮ้ย
มีสาวสามคนถาม
เอ้ย
เออ
ดูได้เลย
เออนี่ไงถามน้องมึง
ไม่ไม่ไม่จริงไงไม่จริงไง
ไม่มี ไม่มี
ไม่จริงไงเห็นไหม
ไม่จริงเลยพี่
น้องกูบอกไม่จริง
ไม่เชื่อมึงไม่เชื่อ
เออ
มึงไม่เชื่อกูใช่ไหม
กูไม่เชื่อ
เอางี้มึงถามกู
อ่ะ
กูอยากจะรู้ กูถามมึง
เออ
ไล่เทพดียังไง
ไล่เทพ มีคุณภาพ ชาวสวนทุกคน
เออ
ก็ต้องใช้ คุณปัญญา
ไอ้
นะ
คนละเรื่อง
ไม่คนละแล้วมึงถามอะไรเกี่ยวกับกูเนี่ย
กูลองความรู้มึงมึงก็คนมีความรู้นี่หว่า
บ้านกูบ้านทั้งนั้น ทำพี่เขารู้
ถ้างั้นฟังให้ดี
อ่า
กูจะจับตัวมึงขึ้นเฝ้าองค์พรหมทัตและองค์หญิงรัชนีตัดสินว่าไก่บ้านมึงมีมือถือมีดฟันหน้ากูคนหลวง
ใช่จับเลยจับเลยลูกพี่
ดูซะ
กูขอจับตัว
เฮ้ย
จ๋า
เก็บเก็บ
จับให้หมดเลย
ว่าไงพี่
อยู่บ้าน
เอาตัวมันไปเลยลูกพี่
พี่จะไปสู้คดีกับไอ้สามคนนี่ในเมือง
มึงสู้ได้เหรอ
ว้าย
ไม่ต้องจับกู
เอาตัวมันไป
กูไปอยู่บ้านดีๆ
สั่งเสีย
จ้า
รับรองพี่ต้องกลับมาพี่ต้องชนะมันแน่นอน
ไปไปไป
ไม่ต้องจับกู
จับตัวไป
ไปเลย
เฮ้ย
จับตัว
ไป
เดิน
ไปเลย พามันเข้าวัง
เดี๋ยวเสียบเป็นไก่เลย
ฝากไว้ก่อนวันหน้าเจอกันแน่กลอยแกลบกลมคนยังพยาฝางโลกไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไปได้หรอก ตามจับไอ้กล้วยเข้าเมือง อย่าให้มันหนีรอดไปไหนเฮ้ย คุณหายคุณเยี่ยม
ว่ายังไง
ว่าไงลูกพี่
มัวเดินคุยกันอยู่งั้นแหละ ไอ้กล้วยหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ไอ้กล้วยมันไปไหนเนี่ย
ใช่สิไอ้กล้วยมันหายไปไหนเนี่ยคุณหาร
คุณเฮี้ยม
โอ้โห ให้ทาสไปได้
ก็เรามัวแต่ตามไก่อยู่
แต่อะไรก็แล้วแต่ ข้ามาหวนคิดแล้วว่าตอนเนี้ย ฝากน้ำเรามีมากมายเหลือเกิน จะคิดปฏิวัติ ต่อองค์พมทัตและองค์หญิงรัชนีมันลำบากเหลือเกินต้องรอให้มีโอกาส แต่อะไรก็แล้วแต่ เฮ้ย นู่นป้ายหมายประกาศอะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
ใช่ ป้ายหมายประกาศ
เขียนไว้ว่า รับสมัครคนดีมีฝีมือ ไปประลองในเมือง แม่ไม่ ถ้าใครชนะ จะได้เมียพร้อมกับเมืองเฮ้ย
น่าสนใจน่าสนใจ
ลูกพี่
หรือคนเราดวงจะดี
หรือเรา หรือเราจะเดินทางไปประลองดูล่ะ
โอกาสดีแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อย แต่อย่าลืม พวกเราสามคนไม่ได้คนธรรมดา
ใช่
ไม่ได้ประชาชนคนธรรมดา ถ้าเราไปกันอย่างนี้
ก็จับได้
เขาอาจจะจำเราได้
ปลอมตัวดีไหม
ปลอมตัว
ปลอมตัวเด็ก
อ้าวฟังเช่นกันถ้างั้น เดี๋ยวเราไปข้างหน้าหาชุดเปลี่ยนใหม่ปลอมตัวเป็นสามคนชนคนธรรมดาประลองฝีมือ
เป็นความคิดที่ดี
ถ้าใครโชคดี
เผื่อเราจะได้เมียได้ครองเมือง
อ้าได้เมียพร้อมกับเมือง
ใช่
ความสำเร็จ
แต่เราสามคนอย่าลืม เราเป็นพี่เป็นน้องกันห้ามคิดหักหลังกันมีอะไรช่วยเหลือกัน
ไม่มีคิดอย่างนั้นเด็ดขาด
ขอบใจทุกคนไป
เรา
เดินทางเข้าเมืองกัน
พร้อมแล้วเดินทางเลย
ก็ ชีวิตฉันแทบเป็นศพ เสียแล้วเจ้านพ พสิทธิ์ ต้องทิ้งกอยใจควันจิต เพื่อให้ชีวิต รอดพ้น ถ้า หากชาติหน้า มีจริง อย่าพบเลยสิ่งเศร้าโศก ขอปลูกต้นรักรวมโลก จะทุกโศก ไม่สน ถ้าหากน้องเกิด ไปเป็นน้ำแล้วพี่จะตามไปเป็นปลา หากแม่เกิด ไปเป็นฟ้า แล้วพี่จะไป เป็นฝน ถ้าหากแม่เกิด ไป เป็นพาย แล้วพี่จะไป เป็น เรือ ถ้าหากแม่เกิด ไปเป็นเสือ แล้วพี่จะเป็น ไพศาล ถ้าหากน้องเกิดอยู่บนสวรรค์ อยู่ชั้นวิมานสูงสุด พี่ขอเกิด เป็นเทพบุตร ไปอยู่กับน้องเบื้องบน อย่าให้มีคู่ แข่งขัน เราอยู่ด้วยกัน สองคน กอย ถ้าพี่ย้อนรอยถอยหลังกลับไปหาเจ้า เจ้ามีอันตรายอย่างแน่นอน พี่ตัดสินใจแล้ว พี่ขอไปตายเอาดาบหน้า เพื่อรักษาชีวิตเจ้าไว้
แล้วยกมือ ขึ้น กระพุ่ม ขอชุมนุม เทวดา แล้วตั้ง สักเค เทวา ตลอดทั้งฟ้า ขาวเขียว ให้รู้เห็น เป็นพยาน ว่าสองเรานั้น ชายหญิง หัวใจดังเพชร เด็ดดิ่ง จะรัก กันจริง เด็ดเดียว เอาใจพี่และใจน้อง มาประคอง กันให้แน่น ให้เป็นผนึก ปึกแผ่น มันจะ ดีแน่น ดีเหนียว มันจะดีแน่น ดีเหนียว พี่อยากพาสวง แล้วล้วงดึง ให้เป็น น้ำหนึ่งใจเดียว
เมื่อได้ฟังคำบอกรัก
ทำไมอ่ะ
ออกจากปากน้อยๆ
น้อยตรงไหนเนี่ย
พูดว่าจอด หวานหยดย้อย มันช่างสามสานสวงเสียว จะรักจริง หรือจะหลอก
สัญญาเลยว่าจะรักจริง
ขอเชิญพี่บอกสักคำอย่ามาหลอก ให้ชอกช้ำประดุจนางน้ำไหลเชี่ยว อย่ามาเจ้าชู้เที่ยวรอกชม
เจ้าชู้ตรงไหนเนี่ย
แม่ปากช่างคม ปานเขียว
ท่านน้อง นั้นกลวง แสนกล ว หรือเห็นพี่ชั่วเกลียดชาย มารักอีกสักคน เป็นคนสุดท้าย มาลองรัก ใหม่อีกสักเที่ยว
น้องบอกให้ปล่อยให้ปล่อย
ทำไมเล่า
แม่สาวน้อยเขาถือ
น้องจะดิ้น ไปไหวหรือ พี่เชื่อ ว่ามือพี่ เหนียว
น้องบอกให้ปล่อยให้ปล่อย
ไม่อยากปล่อยเลย
แล้วบอกให้ถอยออกไป
ด้วยแรงสวาทของชาติชายมันแรงกว่าสาย น้ำเชี่ยว
ว่าต้นเอ๋ยต้นรัก ถึงไม่หัก คงจะรู้
พี่ห้ามใจ ไว้ไม่อยู่ ท่าน ผู้ดู รอเดียว พอหนมรัง
แม่สาวเลยล้ม
เลยกอดกันกลม เป็นเกลียว
พี่จ๋าปล่อยได้แล้ว อายเขานะพี่
อายทำไมเล่า แถวเนี้ยเราไม่มีคนอยู่หรอกณแผ่นดิน มงคลทอง ข้าพเจ้าเอง มหาอุปราชราชมนูน เป็นทหารรับใช้เบื้องยุคลบาท ด้วยฟ้าหญิงศรีประภัย ด้วยยามนี้ องค์หญิงศรีประภัย ท่านน่ะทรงได้ล่วงรู้ และเห็นเป็นใจกับเราว่าเราทั้งสองน่ะมีใจปฏิภาครักต่อกัน
หญิงเองสบายทิพย์ก็รักพี่แต่เป็นคนเดียวนะจ๊ะ
เป็นความจริงเหรอ
จริงๆจ้ะ
แต่วันนี้นะ ดูเจ้าสวยเป็นพิเศษเลยนะ
จริงๆเหรอจ๊ะ
เป็นความจริงสิจ้า ด้วยยามนี้เราเองนะ ต่างคนต่างขึ้นเฝ้ากันเถิด
ก็ดีเหมือนกันจ้ะพี่
แต่ละสุ่มสุ่มสุ่มฉันรักแม่พุ่มแพรเขียว แต่ละสุ่มสุ่มสุ่มฉันรักแม่พุ่มแพรเขียว มากันเป็นกองรักน้องคนเดียว มากันเป็นกองรักน้องคนเดียว